ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงสามสนุกจัง วันนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์ท่าพระ ของเต็มเลย ข้างในอ่ะ มันก็เป็น พื้นฉีดน้ำเฮ้ย ใหญ่มาก อันนี้ร้านแข่ง
รถของเราอยู่ไหน
อันนี้ร้านแข่งรถ
และรถของเราอยู่ไหน
รถจะเป็นรถคันเล็กๆอ่ะ
รถอยู่ตรงไหน
เขาเล่นอยู่ทีละคนเด็กเขาเล่นอยู่ เมื่อกี้ก็ลงไปอย่างนี้ผมก็ล้มไปเห็นหรือเปล่าครับไม่ระวังเลย ไปแล้วไป
ไปแล้วเราไปแล้ว
เด็ก
อาเจกโทรมาตามแล้ว
ครับ
เลโก้ใหญ่จัง เลโก้ใหญ่มาก แบบจำลองเลโก้จิ๋ว ปัญหาคือจะเดินไปไหนเนี่ย
เรื่อย
ก็ตอนนี้อยู่ที่ เดอะมอลล์ท่าพระ ชั้น 4